ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม FIFA 22 career Mode โหมดผู้จัดการทีมกับทีม Burnley นะครับผม ในวันนี้เนี่ยเรามีเกมที่ต้องไปเจอทางด้านของแมนซิตี้นะครับผมเย็ดเคออกไปเยือนนอริชนะ ออกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับผม มีออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ออกไปเยือนวัตฟอร์ด โอ้โห เรามีเกมในบ้านแค่เกมเดียวนะครับผมในเดือนนี้เนี่ยคือเกมเจอกับซิตี้นะ ที่เหลือก็คือออกไปเยือนหมดเลยนะครับผม อ๋อมีเกมบอลถ้วยเจอกับลิเวอร์พูลด้วย แล้วก็มีนักเตะของเราโดนแบนหนึ่งคนนะครับผมนั่นก็คือเดนดองเกอร์นะ โอ้โหไปโดนแบนตอนไหนวะเนี่ยลืมละมีเรื่องหนึ่งที่ผมลืมทำนะครับผมนั่นก็คือการจ้างสตาฟเยาวชนนะ โอ้โห กูลืมได้ไงวะเนี่ย อ่า ตอนนี้เนี่ยเราจ้างสตาฟชาวอังกฤษ เอาทำไมมี ห้า ดาวเลยวะ แล้วตอนนี้เรายังเหลืออีก สองที่นะครับผม เพราะฉะนั้นจ้างให้หมดเลย ตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ แปด ล้านนะครับผม ดาวเยอะสุดตอนนี้จะมีสัญชาติเวลกับฟินแลนด์นะครับผม เอาเวลแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน สี่ ดาวทั้งคู่เลยนะ แล้วก็มันไม่แพงมากนะครับผมล้านเจ็ดแล้วก็อีกคนนึงนะครับผม โอ้โห อิตาลี ห้า ดาวถ้วนนะครับผมหมดเลยนะ แล้วก็ฟินแลนด์นะครับผม ผมเอาอิตาลีก็ได้ โอเค โอ้โห ตังค์ละหมดเกลี้ยงอ่าชาวอังกฤษก็ไปอยู่อังกฤษนะครับผม เก้า เดือน ตำแหน่งอะไรก็ได้นะ สัญชาติเวลนะครับผมก็ไปอยู่เวลนั่นแหละ เวลอยู่แถวๆอังกฤษใช่ปะ นี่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  เก้าเดือน โอเค อีกคนนึงอิตาลีนะครับผม อิตาลีอยู่ยุโรปภาคไหนวะ ยุโรปใต้นะครับผม อ่า นี่ โอเค โอ้โห เล่นมาจะจบซีซั่นอยู่แล้วนะครับผมลืมทำเฉย โอ้ มีคนมาขอยื่นซื้อคอนเนอร์โรเบิร์ตนะครับผมจากเลสเตอร์ซิตี้นะ ยื่นมาที่ แปด ล้านปอนด์นะครับผมเขาบอกว่าเราสามารถต่อราคาไปได้ถึง สิบเอ็ด ล้านปอนด์เลยนะ เดี๋ยวขอต่อรองดูหน่อยละกันนะครับผม ว่าไงเบนเดอร์โรเจอร์ขอสัก สิบ ล้านใช่ไหมสิบ ล้านนะครับผม แล้วก็ sell on clause อีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออเฮ้ยมันปฏิเสธเลยเหรอทุกคน เฮ้ยเพิ่มมาแค่ สอง ล้านเองนะ ไม่คุยต่อเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวรอคนอื่นมาซื้อก็ได้นะ ในเกมที่เราจะเจอกับซิตี้เนี่ยมีตัวติดโทษใบแดงหนึ่งคนนะครับผมนั่นก็คือเดนดองเกอร์นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้กองกลางเราไม่มีใครมาสำรองได้แล้วนะครับผมยกเว้นคนนี้นะคือใครวะเนี่ย ดาวรุ่งของเราเหรออืมเดี๋ยวขอไปเช็ค stat ดูก่อนนะครับผมสายเลี้ยงบอลนะครับผมค่าส่งบอลอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพอได้อยู่แหละผมขี้เกียจไปเปลี่ยนแผนนะครับ เอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามเทิร์ฟมัวร์นะครับ
And hello, wherever you happen to be, our action comes to you from Turf Moor here on the northwest of England.
เพื่อชมเกม การแข่งขัน ศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างเบิร์นลี่เปิด บ้านต้อนรับการมาเยือน ของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม
I'm your match commentator, Derek Rae, and this the initial eleven for Burnley.
ทางด้านเบิร์นลี่เนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปนะกองหลังมีชาโลบาโมราโตโรเบิร์ตซิมิคานนะครับกลางสองคนจะมีจอห์นแม็กกินกับเฮมนะครับผมปีกขวาจะเป็นกอเน่นะครับผมปีกซ้ายโปเปสคูกลางลุคคามาดาแล้วก็หน้าเป้าโยนาธานบูคานนะครับผม โอ้โหวันนี้เดบิวต์นัดแรกก็มาเจอกับแมนซิตี้เลยนะ นี่นะผมเควินเดอะบอยนำทัพมาจับไม้จับมือกับผู้ตัดสินก่อนนะครับผม
And a look at the starting eleven for Manchester City.
ทางด้าน ซิตี้เนี่ยเขาจะมาใน ระบบสี่ สาม สาม นะ ครับผู้รักษาประตูเอเดนซอนโมราเอสนะกองหลัง
Ederson begins at goal. Kevin De Bruyne plays alongside Rodri in the centre of midfield.
คายวอลเกอร์ลูเบนดิอาร์ต อเมริก ลาปอกแล้วก็เจากันเซโลนะครับ ผมกลางสามคนจะมีโรดี้เบร์นาโดซิลวาแล้วก็เควินเดบรอยนะครับ
And leading the line is the always pacey Ciro Immobile.
หน้าสามคนจะมีสเตอร์ลิงอิโมบิเล่แล้วก็มาเลสนะครับผมโอ้โห เหมือนเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม false nine ปะให้อิโมบิเล่ยืนเป็น false nine นะครับผม เอาละครับผมทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเนี่ยบุกอยู่ขวาไปซ้ายนะครับ
And in the event, a draw last time out against Southampton.
โรเบิร์ตลากมาสุดเส้นลูกนี้ตบเข้าไปตรงกลางโอ้โหลูเบนดีอาร์ดักออกมาได้นะครับผมแล้วซิตี้จะสวนมาโอ้โหสเตอร์ลิงจับบอลไม่อยู่ยังได้อยู่สเตอร์ลิง ให้มาที่เดอะบอยนะครับผม เดอะบอย เดอะบอยสเตอร์ลิงต่อส้นขึ้นเดอะบอยใหม่
Well, their build-up play away from home has been brilliant.
โรดี้
They get the ball into the front players with quality.
วินเดอะ บอย
They get midfield players making runs beyond the strikers, and the fullbacks are always ready to overlap.
โรดี้ โรดี้ให้มาที่เดอะบอยลูกนี้ตบมาโอ้โหนิกโปต้องปัดออกไปเลยนะครับผมแล้วเราจะได้สวนโดยกอนเน่กอนเน่ให้มาที่คามาดะคามาดะแทงโอ้โห เจ้ากันเซโลมาเสียบไปได้ก่อนนะครับผมโอ้ไม่งั้นตะกี้ไอ้บูคาเตรียมวิ่งแล้วนะ เดอะบอย เดอะบอยให้สเตอร์ลิงมาลูกนี้อิมโมบิเล่ อิมโมบิเล่ให้แบร์นาโดซิลวาโอ้โหโอเคไปสวน โอ้โหยังสวนไม่ได้นะครับผมแล้วสเตอร์ลิงยิงลูกนี้ไปติดบล็อกนะ
It's a goal
โปเปสคู โปเปสคูเข้ากลางมาลูกนี้ให้บุคานะครับผมเฮม น้องเฮมยิงยัดเลยลูกนี้โอ้โหไปติดโอ้เอาเอาโอ้โห ตะกี้เหมือนโดนเหนียวไว้นิดนึงนะครับผมน้องเฮม วินเดอะบอยเดอะบอยโดนเสียบดักไว้ได้ลูกนี้แล้วสวนโอ้โหโอเคยังได้อยู่ โปเปสคู โปเปสคูคืนประตูไปก่อนนะครับผม นิกป๊อป ชโลบา ชโลบาเปลี่ยนมาด้านนี้ให้โรเบิร์ต ก่อนเน่ ก่อนเน่วิ่งหนีเจ้ากันเซโลมาได้นะครับผมก่อนเน่ก่อนเน่กระชากไปลูกนี้ยังไม่เปิดก่อนเน่ล็อกเข้าซ้ายมาหนึ่งทีล็อกเข้าซ้ายมาอีกหนึ่งทีโอ้โหเดอะบอย
Well, news coming through that the referee has pointed to the spot in one of the other matches with the details.
Immobile.
Yes.
แบร์นาโดซิลวาแทงออกไปด้านข้างจังหวะนี้ให้สเตอร์ลิงครับผมสเตอร์ลิง ลาฮีมสเตอร์ลิง ย้อนกลับไปใหม่นะครับผม เดอะบอย
Alex, thank you very much.
อิมโมบิเล่คืนเดอะบอยให้แบร์นาโดโอ้โหเล่นชิงกันสวยมากแล้วยิงติดพวกเดียวกันเองนะผมไปสวน ไปคามาดะยกมาลูกนี้ให้บุคาร์ดวิ่งโอ้โหลูเบนดิอาร์แม่งแข็งจริง ผมแมนซิตี้ครองบอลเยอะกว่าเราเยอะนะครับผมแต่ยังไม่มีโอกาสยิงเลยนะแล้วเดอะบอยแทงมาลูกนี้มีโรเบิร์ตดักไว้อยู่นะครับผม เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยนิกโป๊ปทำอะไรวะเนี่ย โอเคอ้าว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 
Maxwell Cornet.
แม็กกินแทงไปช่องนี้ให้บูคาร์ดวิ่งนะครับผมบูคาร์ด บูคาร์ดตบมาจะโอ้โหไม่ถึงแต่ยังได้อยู่ซิมิคาร์ด ให้มาที่โพเพสคูนะครับผมโพเพสคูโยกไปด้านข้างก่อนก่อนเน่ ก่อนเน่ตบคืนมาไปลูกคามาดายิงโอ้โหไปติดบล็อก ล้ำหน้าไปก่อนนะครับผมก่อนเน่ผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านของเบิร์นลี่ยังเสมอกับแมนซิตี้ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม แฟนบอลก็พอใจกับผลในครึ่งแรกอยู่นะ
Haven't quite been as fluid.
ช่วงครึ่งแรกเนี่ยถือว่าเรายังครองบอลไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าซิตี้ที่เป็น ฝ่ายครองบอล
And so the match is underway.
ได้เนี่ยเขาก็หาจังหวะจบเราไม่ได้เหมือนกันนะครับผม อาจจะต้องปรับแผนไปเล่นเป็น สี่ สี่ สอง แบบแฟลตนะครับแล้วก็น้องเฮมออกนะแล้วจะส่งทางด้านของวูดแบ็คฮอสลงมานะครับผมเผื่อจะได้ลูกพวกลูกกลางอากาศอะไรพวกนี้ละ
The second half.
โอ้โหจาน
The tackle completely mistimed, and you would expect a booking on.
เดอะบอยเสียบลูกนี้ โดนใบเหลืองไปเลยนะครับผม
And Bernardo Silva has it. Gives it a go.
โอ้โห มันก็ยังหา
And good work to deny the chance.
จังหวะยิงจนได้นะครับผม แล้วซิตี้จะเปลี่ยนตัว
And Manchester City will.
อีกรอบนึงนะจะถอดเควินเดอบรอยออกไปนะครับผมจะส่งอิลคายกุนโดกันลงมาแทนนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะครับผมมอราโต้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยฟิตนะ เดี๋ยวจะส่งทางด้านนาธานคอลลินลงมาแทนนะครับผม อีกคนนึงโพเพสคูนะครับผมเดี๋ยวจะถอดออกเลยก็ส่งอีวานโทนี่ลงมานะ เผื่อจะเอามาสวนได้นะครับผม โอเค
Way.
โอ้ซิตี้ว่าเอาบอลกลับไปเล่นได้ตลอดเลย มาเลสมาลูกนี้ติดบอลนะครับผม
Mahrez.
เอ้า โอเค ได้อยู่ไป
There to win it back.
คอลิน คอลินให้คามาดะมาลูกนี้โอ้ โหทำไมมันเข้าบอลกันเร็วจังวะ
Oh, he's lost possession of the ball. Has eyes for goal.
แล้วเขายิงลูกนี้ไปติดเซฟนะครับ ผม
And that was concerned. Good pressure. Can they make something of this?
มันไปยืนอัดกันตรงนั้นน่ะ
Sterling. The ball with Rodri. Oh, it might be.
แล้วเขายิงลูกนี้ไปติด เซฟนิกโป๊ปอีกแล้วนะครับผม
And that's sound goalkeeping.
โอ้โห ช่วงครึ่งแรกนี้ไม่มีโอกาสยิงครึ่งหลังนี่ ยิงยับเลยนะ
A change in the offing for City.
แล้วเป๊ป ส่งตัวสุดท้ายลงมานะครับผมไข่วะเนี่ย น่าจะเป็นกราเบรียลเคซุสนะครับผมลงมาแทนทางด้านลาฮิมสเตอร์ลิงนะ โอเค
On get on the end of this. And the keeper did magnificently.
โอ้โห นิก โป๊ปเซฟอีกแล้ว
Can he deliver it with accuracy? And he's clear his lines. Well, that's how to dispossess your opponent. Well, changing circumstances in the Liverpool game.
โอ้โหทำไมมัน ชอบไปจ่าย บอลติด
Let's hear all about it from Alex Scott.
It's a third for Liverpool.
Gives it a go.
โอ้โหชนคาน
Superb stop.
ตะกี้คือแบบเขาก็ยืน อยู่ตรงนั้นแล้วสึกไป
Well, this forthcoming corner might just do it.
จ่ายติดเฉยเลย นะครับผมอะไรวะเนี่ย
And deciding to go short with this one.
แบร์โดซิวา
And making use of his physical strength to hang on to it.
แบร์โดล่างมาได้นะผมตบคืนกลับมาลูกนี้ไปติดชาโลบาโอเคไปสวนโอ้โหดูด
And it's Gabriel Jesus. Oh, what's he gone and done?
ิ เนี่ยคือแบบ
And thumped away.
ธรรมดาแก้มาได้นะผมให้มาที่โทนี่
Well, we're sorry for interrupting you just then, Alex.
โทนี่ ส่งไป ที่คามาดาใหม่เอ้า
Just to confirm, Liverpool have scored in that match, and their lead stands at three one.
เบคฮอส ให้บุคานะครับผม
Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away.
ทิมิ คาร์ เอาคองบอลไว้กับตัวบ้างนะครับผม
Kamada.
รู้สึกว่าซิตี้จะได้ คองบอลเยอะไปหน่อยนะเอาคายวอลเกอร์โอ้โห
Collins now. Trevoh Chalobah.
รู้สึกว่าวอลเกอร์เขาจะ stamina ใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วเป๊ปเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องมาเจาะทางนี้แต่โอ้โหยังได้อยู่โอเคไปเวคฮอส
Cornet has it. McGinn.
แม็กกิน ผมส่งเวคฮอสเอามาเผื่อจะเปิดโมงนะตอนนี้เรายัง ไม่ได้เปิดเลยนะ
Three minutes of stoppage time, that's what the officials have said.
ผม
Well, that ball looks promising.
เอ้ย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  คายวอลเกอร์
Significant acreage for City to run into.
stamina เขาหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะสวนทางเขานั่นแหละ
Opportunity to deliver the cross.
โอเค
Thumps clear.
จานหมดเวลาแล้วจาน
Well, a shot from miles out.
จาน โอ้โหโอเคผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของเบอร์ลี่เสมอกับซิตี้ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับถ้าเทียบกับชื่อชั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจนะครับแต่ครึ่งหลังอาจจะไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะ โอ้โหสถิติหลังเกมเนี่ยเราครองบอล สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซิตี้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงสองต่อสิบสามครั้งโอกาสเป็นประตู ศูนย์จุดสาม ต่อ สี่จุดเก้า ครั้งนะครับผมโอ้โหกูรอดมาได้ไงวะเนี่ยเรตติ้งนักเตะนะครับผมเราอีวานโทนี้ได้ สี่จุดแปด โอ้โหแต่ละคนต่ำกว่าหกเกือบทุกคนเลยนะครับผมยกเว้นซีมีคาร์กับชาโลบานะ เอ็ม วี พี จะเป็นนิกโบมนะครับโอ้โหได้สิบคะแนนเต็มก็สมควรอยู่แล้วแหละ โอเคครับผมหลังจากที่เราเสมอกับซิตี้ไปได้แล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่อันดับที่หกของตารางนะครับผมตามหลังสเปอร์อยู่สองแต้มนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยซิตี้เขาก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่เหมือนเดิมนะแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีเจ็ดสิบสี่แต้มนะครับผมรองลงมาก็จะเป็นลิเวอร์พูลนะแข่งไปสามสิบนัดมีหกสิบเก้าแต้มนะครับผมโอเคแต่ปัญหาของเราอย่างหนึ่งเลยเนี่ยพอเราไม่มีกองกลางตัวที่มาสำรองไอ้พวกเดนดองเกอร์กับจอห์นแม็กกินแล้วมันโบไปเลยนะครับผมคือแบบมันหาใครมาแทนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวตลาดนักเตะซัมเมอร์หน้าเนี่ยอาจจะต้องซื้อกองกลางมาเพิ่มอีกสักคนสองคนเลยนะครับผมยิ่งถ้าเราได้ไปเล่นบอลยุโรปแล้วเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีตัวสำรองเพิ่มนะครับไม่งั้นแล้ว squad เราจะมีปัญหานะโอ้โหมีคนมาขอยื่นซื้อโรเบิร์ตอีกแล้วนะครับผมทำไมมึงเนื้อหอมอย่างวะเนี่ยจากทางด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับผมยื่นซื้อมาที่ แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะเอ้าเฮ้ยผมลืมตัวผมจะกดเข้าไปต่อรองนะครับผมดันไปกด accept เฉยเลยโอ้โหอยากได้สักสิบล้านนะจริงๆอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไร แปดจุดห้า ก็ได้นะครับผมดีกว่าขายไม่ได้เลยนะเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามแคโรโรสนะครับไปชมเกม การแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีก
And welcome to the eastern part of England.
ระหว่างนอริชซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน
We find ourselves at Carrow Road.
ของเบิร์นลี่นะครับผม
My name is Derek Ray.
Team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
นี่ตารางคะแนนตอนนี้ เบิร์นลี่อยู่อันดับ ที่หกของ ตารางนะครับผมแข่งไป สามสิบนัดมี
And that, for me, is the area that's key today.
ห้าสิบ สองแต้มนะ ส่วนนอริชซิตี้เนี่ยอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับผม ก็ถือว่าต่างจากชีวิตจริงอยู่เหมือนกันนะ
Well, he really is danger personified, but in this game, Stuart, what do you think we might see from him?
เบอร์ลี่วันนี้โอ้โห ผู้เล่นที่น่าจับตา มองนะครับผมคามาดา ตอนนี้แอสซิสต์ อันดับหนึ่งเลยนะ
Well, Derek, of course you need good movement in front of you, but his range of passing, his awareness of others.
ได้ไป สิบสามแอสซิสต์นะครับผมโอ้โห เป็นดาวซัลโวแอสซิสต์เฉยเลยนะ ไอ้หนุ่ม
And here's the Norwich City starting eleven.
ทางด้านนอริชซิตี้เจ้า บ้านจะมาในระบบ สี่สี่สอง
Well, for a while, everybody played with a four four two, and it can still be a very good system.
นะครับผมผู้รักษา ประตูทีมครูนะ กองหลัง โอ้โหไม่รู้จักสัก คนมีแบรนดอนวิลเลียมนะ ครับผม
But it does rely very much on your front two getting the better of their markers and the wide midfield players being good in one v one situations.
กลาง สี่คนจะมีลีสเม ลูนะแล้วก็น่า จะเป็นจอร์จซา เจนกับติโมปุกกี้นะครับผม ส่วนทางด้านเบอร์ลี่ทีม
And this the initial eleven for Burnley.
เยือนเนี่ยมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูนิกโปมนะกองหลังชาโลบาคอลินซิมิคาโรเบิร์ตนะครับกลางสองคนจะมีจอห์นแม็กกิ้งกับเดนดองเกอร์นะปีกซ้ายกอเน่ปีกขวาโพเวสคู่กลางลุกจะเป็นคามาดาแล้วก็หน้าเป้าโยนาธานบูคานะครับผมกูพูดซ้ายขวาสลับกันปะเนี่ยเออสลับกันจริงด้วยโอ้โห โอเคครับผมนอริชเจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกม ก่อนเดี๋ยวบุกจากซ้ายไปขวานะครับ
And they kick off here. They prevailed in the last game, a draw against Manchester City. What do you expect this time around, Stuart?
Well, the fans weren't overly impressed with that goalless draw. Today, I think, will be close between two evenly matched teams, and I'm expecting...
อ้าวสวย ดิบุคาร์ บุคาร์วิ่งแข่งมาช่องนี้ยิงโอ้โหเรียบร้อยนะผมคราวนี้ชนเสาเข้านะทางด้านของเบอร์ลี่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโยนาธานบูคาร์นะครับผม นี่นะผมต้องชมคนแทงมาด้วยนะแล้ว
Let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
ก็บูคาร์ speed ต้นดีกว่านะผม sprint หนีมาแล้วก็ยิงด้วย
And then what a strike.
ขวาจังหวะนี้ชนเสาเข้าไปเลยนะครับผม
That's it with such ferocity. Certainly no stopping that. That's a great goal.
ประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แล้วนะครับโยนาธานบูคาร์
Pass, really. Oh, that's a well-timed pass. And darting through. Magnificent defending. And you need your defender to take charge.
สวยไป ทำไมกลายเป็นว่าเราต้องมาเล่นสวนกลับวะเนี่ยบุคาร์ บุ คาร์กระชากโอ้โห
Well, he has the measure of his man.
โหลูกพี่
Well, he was able to make amends.
ทำไมกระชากอย่างนั้นน่ะ ยังได้อยู่ซิมิคาร์ ซิมิคาร์ให้ไปที่คามาดานะแทงต่อไปลูกนี้
Oh, that's a pass of high quality.
กอเน่นะผมหลุดยิงด้วยซ้ายลูก นี้เรียบร้อย
Just needs to stay calm.
ทางด้านเบอร์ลี่ได้ประตูทิ้งห่างไปสองประตูต่อศูนย์จากแม็กซ์เวลกอเน่นะครับผม
And a goal to increase their advantage to two overall. That little bit of a cushion.
มาจากจังหวะสวนกลับ ของเรานะที่จริงเหมือนจะเสียบอลไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเราก็ยังไปเก็บบอลมาได้นะ
Now it's all about keeping the concentration.
Well, let's look at this again.
แล้วคามาดาแทงมา ช่องนี้โอ้โหกอเน่โล่งเลยนะผมยิงด้วยซ้ายเข้าไปก็
To pick out this pass shows wonderful vision.
ไม่พลาดนะ
It's inch perfect. And when he gets on...
Sargent.
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจที่ผมพูดป่ะนะคือแบบ เวลาจะเจอ
They might be onto something.
ทีมอะไรอ่ะแม่งคล้ายๆกันหมดเลยนะแบบวิธีการเข้าทำวิธีการเล่นการ pressing อะไรพวกเนี้ยยกเว้นเวลาเจอลิเวอร์พูลกับซิตี้นะผมมันจะ
This looks interesting.
pressing หนักกว่า เดิมนะโอ้โห
Opportunity for them to get back into the game.
ดูดิ เนี่ยแต่วิธีการเข้าทำอ่ะคือเหมือนกันหมดทุกทีมเลยนะผมผมไม่รู้ว่าเมื่อ
Oh, incredible save, and he snuffed out the day.
ไหร่อีเอมันจะแก้เรื่องนี้นะ
Well, could this be the turning point?
คือแบบมันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับนอริชอะไรมันจะมา
The fans are certainly hoping so.
เปิดหน้า
The corner played into the box.
ใส่ขนาดนี้ว่าโอ้โหดูดิ
And the
ตอนนี้ให้มาช่องนี้ถึงบุคานะผม
Well, as you can see, Burnley haven't enjoyed the majority of possession, but their speed of attack when they win the ball back has been breathtaking.
มาจังหวะสวน ของเรา บุคาเอ้าโอ้โห
It's been a really good performance from them so far.
ซาเจน ซาเจนต่อส้นมาลูกนี้ยังได้อยู่นะปุกกี้ ให้ราชิก้า
Could reduce the deficit.
ราชิก้ายิงลูกนี้ไปติดเซฟนะครับ
And denied by the keeper.
ผม
Trevoh Chalobah.
คาโรบาเปลี่ยนแกนมาส่วนนะครับผมโพเพสคู โพเพสคูลากตัดเข้าในมาลูกนี้ส่งไปที่คามาดาโอ้โหมีตัวมาดักไว้ได้ก่อน แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะ
That is that for the first half here.
ครับเป็นทางด้านของเบอร์ลี่บุกมานำนอริชซิตี้ไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับผมโดยได้ประตูจากโยนาธานบูคาและก็แม็กซ์เวล กอเน่นะ
Well, we're highlighting him for a reason, Stuart.
ช่วงครึ่งหลังผมอาจจะยังไม่มีการขยับเปลี่ยน ตัวนะครับส่วนทาง
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
ด้านนอริชซิตี้เนี่ย รู้สึกจะเปลี่ยนนะ ได้ยินเสียงแวบๆ หนึ่งนะครับผม
Tsimikas.
สวย
And showing fine vision.
เบสคู เบสคูตบคืนมาลูกนี้โหเบาไปนะผมกองหลังเขามาดักไว้ได้ก่อน
Well, he made that interception look routine. In truth, it wasn't.
นอร์แมน
Herman Berterame. And a good-looking pass.
แล้วเขายกมาลูกนี้ให้พื้นที่ว่างทางด้านของปุกกี้นะครับผม
Chance to cross.
ติโมปุกกี้ ปุก กี้ตบมาลูกนี้ติด
Well, the cross didn't get past the first defender, and the keeper did magnificently.
โอ้ โอ้โหไอ้คอลิน
Well, that's just a wonderful save. How did he stop that?
ผมว่ากองหลังเราแม่งออกบอลกันไม่ดีจริงๆนะคือแบบจังหวะตะเกียมันจ่ายบอลวิธีอื่นได้นะผมมันไปจ่ายยัดเขาเฉย
Short corner taken. Christian Kabasele.
กับบาเซเล่ ให้ไปที่ซาเจนนะผมโอเคสวยชาโล
Well, great read there to intercept.
บาโอ้โหดูดิ เนี่ย คือมัน ออกบอลกันแย่มากนะผมนี่ไงโดนจนได้
It might be on for them. There it is!
ทางด้านนอริซิตี้ได้ ประตูตาม
Still life left in this game,
ตีตื้น มาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง จากติโมปุกกี้นะครับผม
and they have the momentum now.
โอ้โห คือแบบจะ เคลียร์ได้จะเคลียร์
Well, as you see, it's not a good pass out from the back.
ได้หลายรอบแล้วมันไปเปิดติดเขาตลอด
It's on the wrong side of the player he's trying to pass it to.
เลย
It's into...
โอ้
Dendoncker.
สวย โอ้บุคาร์วิ่งฉลาดมากนะผมแล้วยิงยัดลูกนี้เรียบร้อยนะครับทางด้านของเบอร์ลี่ได้ประตูทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของโยนาธานบูคาร์นะครับผมโอ้โหตะกี้มันวิ่งทำทางฉลาดมากนะบูคาร์อะ
Cornet has it.
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line.
เนี่ย โอ้โห กองหลังไปหลง บังใครก็
But when he shoots, I expect him to go across the goalkeeper.
ไม่รู้นะผมแล้ว ก็ยิงยัดเสาแรกไปลูกนี้เรียบร้อยเลย
He should never be...
นะ
Read it magnificently and intercepted.
ก่อนนี้เปลี่ยนแกน
Well, that's a super ball over the top.
มาช่องนี้สวยมากนะผม
Chances on.
โคเวสคูโคเวสคูตบมาลูกนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าวะไม่รู้ยิงไปก่อนนะครับผมอ้าวไม่ล้ำหน้าด้วย
Stamp on it.
ทางด้านของเบอร์ ลี่ได้ประตูทิ้งห่างอีกครั้งเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งจากเอ่อคามาดะนะครับผม
That will do it.
<laughs> ลืมชื่อแล้ว นี่ต้องชม
Well, as you can see, it was a fairly simple finish in the end.
การเปลี่ยนแกนของเขาเลยนะ เปลี่ยนไม้ที่โพเปสคู นะผม
You still have to be in the right place.
ไม่ลูกนี้ไม่ล้ำหน้าได้ไง วะ
Keep your composure.
Stefan Bell. Can they get in behind them? Lees-Melou.
อุ้ย โอ้ โห
And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
ยอมยอมลูก นี้เขาเล่นช่องกันสวยมากนะครับผม
They haven't been at their best.
Well, let's look at the replay. They move the ball so well, just waiting for an opening, and he makes the finish look so easy.
ดูดิ เรา แทบเราหาบอลไม่ เจออะ แล้วเนี่ยแทง มาช่องนี้แล้วปุกกี้ ยิงแสกหน้านิโป๊ปเข้าไปเลยนะครับผม
What a good goal that is.
Kamada. Well, he keeps going.
สวย ไปโพเปสคูโพเปสคูเปิด มาลูก
And played towards the near post.
นี้ทีมครูคว้าได้แล้วผู้ตัดสินเป่า จบเกมเลยนะครับผม
And the final whistle. The result here means fans of the Clarets can go home happy on the back of this victory.
เป็น ทางด้านของเบอร์ลี่บุกมา เอาชนะ นอริซิตี้ไปได้ที่ สี่ประตู ต่อสองนะครับ โดยได้ประตูจากโยนา ธานบูคาส
Absolutely, Derek. It was fairly comfortable in the end because they were tactically superior, had better...
สองลูก แม็กซ์เวลกอเน่แล้วก็คามาดะนะครับผม สถิติหลังเกมเนี่ยเราครองบอลเยอะกว่านอริชนิดนึงนะครับ ห้าสิบสามต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสยิง หกต่อ หก ครั้งนะครับผมโอกาสเป็นประตู สามจุดเจ็ด ต่อ สาม จุดสอง ครั้งนะ ถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมแต่ผลสกอร์มันตรงกันข้ามกันเลยนะโหเรตติ้งวันนี้เนี่ยมีบูคานะได้ เก้าจุดสี่ แต้มเลยนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ เอ็ม วี พี นะยิงไป สอง ประตูแล้วก็มีคอเน่นะครับผมยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งธรรมดาก็ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งเหมือนกันนะครับผมเอ้าแล้ว เอ็ม วี พี คือใครวะเนี่ย หรือว่า เอ็ม วี พี น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะครับผม อ๋อ เอ็ม วี พี จะเป็นทางด้านของติโมปุกกี้นะมันได้เรตติ้งเยอะกว่าบูคาแล้วได้ไงวะเนี่ย โอเคครับผมหลังจากที่เราเอาชนะทางด้านของนอริชซิตี้ไปได้แล้วเนี่ยเราก็ยังโอ้เราขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้า เลยนะครับผมแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบห้า แต้มนะแต่ว่าสเปอร์เนี่ยเขาแข่งน้อยกว่าเรา หนึ่ง นัดนะครับผมมี ห้าสิบสี่ แต้มนะก็คือนัดหน้าเนี่ยถ้าเขาเสมอหรือว่าชนะก็จะแซงเราไปได้นะครับผมเพราะว่าลูกได้เสียเขาก็ดีกว่าเรานะเดี๋ยวเราจะไปดูพวก เอฟ เอ ครับก่อนนะไม่แน่ใจนะครับผมว่า เอฟ เอ ครับใครอ๋อเป็นเบอร์เอ้าเอ้านี่เราเข้า เอฟ เอ ครับมาด้วยเหรอเฮ้ยชิบหายแล้วอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โหผมกำลังจะดูเลยว่าใครได้ เอฟ เอ ครับเพราะว่าถ้า เอฟ เอ ครับเนี่ยแชมป์เป็น top four อันดับที่ หก จะได้ไปเล่นยูโรป้านะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยดูทรงแล้ว top four มีลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับผมปีเตอร์โบโลกับวัตฟอร์ดมาจากไหนวะเนี่ยไม่ใช่แค่ปีเตอร์โบโลกับวัตฟอร์ดนะทีมเราเนี่ยมาไงวะเนี่ยที่ผมนึกว่าเราตกรอบไปแล้วนะเอาจริงแต่สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。